ปฏิจจสมุปบาทสิบสอง องค์ที่ห้า สฬายตนะ หรือ อายตนะภายในหก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สฬายตนะ หรือ อายตนะภายในหก จัดเป็นวิบากจิต เมื่อมีเจตนาที่จะแสวงหาขวนขวายหาอารมณ์จากตัณหาสาม จนเกิดอภิสังขารสามขึ้นมาแล้ว อารมณ์ที่แสวงหาเหล่านั้น จะทำหน้าที่เป็น อายตนะภายนอกหก เมื่ออายตนะภายนอกหกเกิดขึ้นมาแล้ว ก็จะเกิดอายตนะภายในหกขึ้นมา เพื่อกระทบกับ อายตนะภายนอกหก ที่แสวงหาขวนขวายหามานั้น เนื่องจากว่าธรรมทั้งปวง มีสภาพเป็นอนัตตา เกิดดับตามเหตุปัจจัยที่มาประชุมปรุงแต่ง ถึงแม้ว่าจะอยากให้เกิดขึ้น หรือไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ตาม อายตนะภายในห้าที่เป็นรูป เรียกว่าประสาทรูปห้า เป็นกรรมชรูป คือ รูปที่เกิดจากกรรม เป็นวิบากกรรม จิตที่เกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์ที่ประสาทรูปห้านี้ จึงเป็นวิบากจิตด้วย หรือจิตที่อาศัยประสาทรูปห้านี้เกิดขึ้น จึงเป็นวิบากจิตด้วย ดังนั้น เมื่อมีอายตนะภายนอกหกเกิดขึ้นมา ก็จะต้องมีอายตนะภายในหก เกิดขึ้นตามมาเสมอ เพื่อกระทบกับ อายตนะภายนอกหกเหล่านั้น อายตนะภายในหก กระทบกับ อายตนะภายนอกหกดังนี้ คู่ที่หนึ่ง จักขายตนะ กระทบกับรูปายตนะ คือ ตา กระทบกับ รูปภาพ คู่ที่สอง โสตายตนะ กระทบกับ สัททายตนะ คือ หูกระทบกับเสียง คู่ที่สาม คานายตนะ กระทบกับ คันธายตนะ คือ จมูกกระทบกับกลิ่น คู่ที่สี่ ชิวหายตนะ กระทบกับ ละสายตนะ คือ ลิ้น กระทบกับรสชาติ คู่ที่ห้า กายายตนะ กระทบกับ โผฏฐัพพายตนะ คือกายกระทบกับสิ่งสัมผัสกาย คู่ที่หกมนายตนะ กระทบกับ ธรรมายตนะ คือใจกระทบกับอารมณ์ อายตนะคือสภาพปรมัตถธรรม ที่ประชุมกันเมื่อวิถีจิตเกิดขึ้น รับรู้อารมณ์ขณะใดๆ ซึ่งจำแนกเป็น อายตนะภายในหก และ อายตนะภายนอกหก ประสาทรูปห้าและวิญญาณขันธ์ เป็น อายตนะภายในหก เนื่องจากวิญญาณขันธ์เป็นสภาพรู้ และประสาทรูปห้า เป็นที่อาศัยให้วิญญาณขันธ์เกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์ จึงเป็นอายตนะภายใน ปรมัตถธรรมนอกจากนั้นจัดเป็นอายตนะภายนอกทั้งสิ้น อายตนะสิบสองนี้ เป็นรูปสิบอายตนะ บวกครึ่งธรรมายตนะ คือ ห้าคู่แรกเป็นรูปได้แก่ รูปอายตนะภายในห้า และ รูปอายตนะภายนอกห้า ส่วนอีกครึ่งธรรมายตนะที่เป็นรูปคือ สุขุมรูปสิบหก ที่เป็นอารมณ์ให้มนายตนะ อายตนะสิบสองนี้เป็นนามหนึ่งอายตนะ บวกครึ่งธรรมายตนะ ได้แก่ อายตนะคู่ที่หก มนายตนะเป็นนาม กับอีกครึ่งธรรมายตนะที่เป็นนามคือ เจตสิกและนิพพาน นั่นคือการเกิดขึ้นของอายตนะภายในหก หรือสฬายตนะ เพื่อทำหน้าที่กระทบกับอายตนะภายนอกหก ขอความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านนะครับ